สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับที่มันหน้าดำๆแบบนี้นะมืดๆตืดๆมองไม่ชัดแบบนี้นะครับ ให้มันกลายเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับเมื่อทำการตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ เราเติมไฟให้ถูกต้องนะครับ ก็จะทำให้ภาพของเราออกมาแบบนี้สวยงามมากขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ตามผมไปดูกันครับว่าผมทำแบบไหนอย่างไรบ้างเพื่อให้มันเป็นแบบนี้นะฮะทีละขั้นทีละตอนนะครับใช้เวลาไม่นานมากนะครับ รับรองได้เข้าใจง่ายแล้วก็นำไปปรับใช้กันได้เลยนะครับทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงท้ายนี้สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดไฟเมนหลักของเรานะฮะอันนี้นะอันข้างหน้านี้อันนี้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 นะครับ เปิดไปเลยปั๊บ ปริ้ง หน้าผมสว่างขึ้นมาแล้ว ครับนี่ คือใหญ่ประมาณสักเมตรยี่สิบนะตัวนี้ไม่ใช่เมตรเดียวนะเมตรยี่สิบเลยนะครับ step ต่อไปนะครับที่จะทำนะครับคือการเติมไฟ ข้างหลังนะที่เป็นสีน้ำเงินกับสีชมพูนะที่เห็นในวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราไล่ทยอยเปิดทีละตัว แต่สำคัญนะครับ เมื่อเราเปิดไฟ main หลักของเรานี้นะครับ ไฟ ceiling ข้างบนนู่นนะครับปิดทิ้งด้วยนะครับ step ที่สอง มา ก็สวยงามขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งหลอดไฟตัวนั้นที่เห็นผมเปิดอยู่นะครับ ด้านหลังนู้นนะครับ เป็นหลอดไฟแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ผมเอาหลอดไฟมาต่อเองนะ มันเป็นหลอดไฟธรรมดานะครับ แล้วก็เอามาใส่ไอ้แผ่นเจล ไม่ใช่แผ่นเจลแผ่นกระดาษกระดาษแก้วเนี่ยให้มันให้มันใส่กระดาษแก้วนะ เพื่อจะเพิ่มสีให้มันเป็นสีที่เราต้องการนะ อยากได้สีชมพูก็ใส่สีชมพู สีเขียวก็ใส่สีเขียวนะครับ นี่ผมหุ้มสีน้ำเงินนะ เอายางรัดแบบง่ายๆอย่างนี้นะ เห็นไหมทำเองเนี่ยครับ เนี่ยครับปึ๊บใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ไปวางไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการ ครับ แค่นี้ ก็ได้แสงไฟสวยงาม ถ้ามันเลยออกมาแล้วก็ขยับมันขึ้นไปหน่อย เพราะเราต้องการแค่ไฟไม่ให้มันเห็นตัวหลอดนะครับ ประมาณนี้ นะฮะถ้าอยากย้อม background ด้วยก็เงยขึ้นหน่อยนึง มันจะได้กิน background ให้เราด้วย นะฮะ เสร็จปั๊บนะครับ ไฟอีกหนึ่งดวงนะครับ ที่เห็นอยู่เป็นสีชมพูนะครับ ก็คือไฟด้านหลังนี้ นี่ครับใบดวงนี้ครับดวงนี้ดวงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เราทำการเปิดเลยครับ พรามมันเป็นไฟสีส้มใช่ไหมครับ ดังนั้นมันเป็นหลอดที่สามารถเปลี่ยนไฟได้นะครับ เราก็ดำเนินการเปลี่ยนสีมันซะให้เรียบร้อยครับ ใส่สีเรียบร้อย เปลี่ยนสีแล้วนะครับ ผมใช้ตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นรีโมทในการกดเปลี่ยนสีนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ ง่ายๆเพียงเท่านี้ของคุณก็จะดูดีแล้วนะครับ แต่ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงท้ายนี้นะครับ ก็คือว่าคุณเห็นไหมว่าแสงมันเข้าทางนี้นะ มันจะทำให้หน้าผมมันมืดข้างหนึ่งข้างนี้ใช่ไหมแต่ที่คุณเห็นมันไม่มืดอ่ะ ของจริงอ่ะมันเป็นแบบนี้ครับ ของจริงมันจะมืดนิดนึงอย่างนี้เห็นไหม ผมเติมเติมเจ้าแผ่นนี้ นะฮะ แบบนี้ เราก็จะได้แสงสะท้อนจากตัว reflector อันนั้นนะครับ เข้ามาที่หน้าผมฝั่งนี้นะ ก็จะทำให้หน้าเรา มีแสงทั้งสองข้างนะ main light แล้วก็ fill light เล็กน้อยนะครับเพียงเท่านี้วิดีโอคุณก็จะดูดีขึ้นหลายขุมเลยครับใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้มีอะไรดีๆจะมาแนะนำทุกคนอีกครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ